ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับสินค้าใหม่ๆจากทาง TrueX อีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นนะครับ เราจะแนะนำสินค้าคือเป็นตัว Smart Plug นะครับเวอร์ชัน2นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ที่เราได้สั่งนำเข้ามาจำหน่ายนะครับผม ซึ่ง Smart Plug ตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับจะเป็นในส่วนของที่เราไว้เสียบกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ Universal Plug นะครับ สามารถรองรับนะครับกับปลั๊กได้ทุกรูปแบบทุกประเภทนะครับ ที่ใช้อยู่นะครับผม ส่วนตัวด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นปลั๊กเสียบเข้ากับเต้ารับนะครับ ก็จะเป็นปลั๊กที่เสียบเข้ากับเต้ารับที่ใช้ มาตรฐานในเมืองไทยได้เลยนะครับ ก็คือสามารถรองรับกับตัวเต้ารับประเภทต่างๆนะครับ ที่จำหน่ายแล้วก็เป็นมาตรฐานของเมืองไทยนะครับผม มีสวิตช์ที่ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ ใช้เปิดปิดได้นะครับ ตัว TrueX Smart Plug 2 นะครับ รองรับกำลังไฟฟ้านะครับ ได้สูงสุดถึง 3,300 วัตต์นะครับ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้งาน อุปกรณ์ไม่เกิน 16 แอมป์นะครับ ซึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านส่วนใหญ่นะครับ จะ น้อยมากนะครับ ที่จะกินกำลังไฟเกิน 16 แอมป์นะครับผม เราสามารถใช้ร่วมกับหม้อหมูกระทะ พัดลม ตั้งโต๊ะพัดลมเครื่องเคลื่อนที่อะไรต่างๆได้นะครับ ที่ใช้ กำลังไฟฟ้าไม่ถึง 16 แอมป์นะครับผม หรือ 3,300 วัตต์นะครับ ตัววัสดุนะครับ วัสดุผลิตมาจาก ABS บวก PC นะครับ ก็มีความทนความร้อนสูงนะครับ แล้วก็เป็นวัสดุแบบไม่ลามไฟนะครับ ก็ มีความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ ใช้งานง่ายและสะดวกนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับขั้นตอนการเชื่อมต่อตัว Smart Plug ของทาง TrueX นะครับ เข้ากับ TrueX Application นะครับผม ให้เราเปิดแอปพลิเคชัน TrueX ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกเครื่องหมายบวกนะครับ ด้านมุมบนขวามือตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกเพิ่มอุปกรณ์ นะครับ แอปพลิเคชันก็จะมีรายการอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ ให้เราเลือกไปที่ปลั๊ก นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Smart Plug นะครับ ที่มีหน้าตารูปไอคอนเหมือนกับตัวสินค้าเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เรากด next นะครับ กด next ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับวิธีการทำให้ตัว Smart Plug นะครับ เชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้นะครับ ให้เราเสียบ Smart Plug นะครับ เข้าไปที่เต้ารับ นะครับ และทำการเปิดตัว Smart Plug นะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเกิดว่า ไฟแสดงสถานะนะครับที่สวิตช์นะครับ เป็นสีน้ำเงินกระพริบแบบนี้นะครับ แสดงว่าตัวปลั๊กนะครับ พร้อมที่จะทำการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับ แต่ถ้าหากว่า ตัวไฟตรงนี้นะครับไม่ได้กระพริบเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับกดปุ่ม power ตรงนี้ค้างไว้นะครับ ประมาณ 5 วินาที แล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับให้ตัว Smart Plug Reset ตัวเอง นะครับ ครับเมื่อ Smart Plug Reset ตัวเองเสร็จเรียบร้อยก็จะเข้าสู่ Pairing Mode นะครับก็จะกระพริบนะครับเป็นสีน้ำเงินแบบเร็วๆแบบนี้นะครับทีนี้กลับมาเรากลับมาที่แอปพลิเคชันนะครับเมื่อไฟแสดงสถานะสีน้ำเงินกระพริบนะครับเรียบร้อยนะครับให้เรากดเลือก Confirm นะครับแล้วก็เลือก Next นะครับหลังจากนั้นก็เลือกชื่อ Wi-Fi นะครับที่เราต้องการจะเชื่อมต่อนะครับซึ่งรองรับเฉพาะ Wi-Fi ที่เป็น 2.4G เท่านั้นนะครับเมื่อเราใส่ Password นะครับของ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับให้เราเลือกถัดไป นะครับระหว่างนี้นะครับรอสักครู่นะครับตัวแอปพลิเคชันกับตัว Smart Plug นะครับก็จะทำการเชื่อมต่อเข้าหากันนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมต่อเข้าไปที่ระบบคลาวด์นะครับ ครับเมื่อทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับผมก็แอปพลิเคชันจะแสดงหน้าจอแสดงผลแบบนี้นะครับแล้วก็ตัว Smart Plug นะครับก็จะอยู่ในสถานะออนไลน์นะครับบนแอปพลิเคชันนะครับ นี่ ครับภาพตัวอย่างการใช้งาน Smart Plug บนแอปพลิเคชัน TrueX นะครับให้เปิดแอปพลิเคชัน TrueX นะครับจากนั้นเลือกที่ไอคอน Smart Plug นะครับเราจะเห็นหน้าต่างการตั้งค่าตัว Smart Plug นะครับขึ้นมานะครับผมเราสามารถที่จะเปิดปิดอุปกรณ์นะครับ บนแอปพลิเคชันได้ นะครับ เดียวกันนะครับทีนี้นะครับเรามาดูในฟังก์ชัน Timer กันบ้าง นะครับฟังก์ชัน Timer มีอะไรให้เราตั้งค่าบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือการเคาน์ดาวน์นะครับคือการตั้งเวลานะครับ ให้เปิดหรือปิดนะครับ หลังจากที่เวลาครบกำหนดนะครับผม โดยที่นะครับจะเป็นการตั้งเคาน์ดาวน์ให้เปลี่ยนจาก status ณปัจจุบันสมมุตินะครับปัจจุบันเราเปิดอยู่ถ้าเราตั้งเคาน์ดาวน์นะครับมันก็จะปิด แต่ถ้าสมมุติว่า Smart Plug ปิดอยู่เราตั้งเคาน์ดาวน์มันก็จะเปิดเมื่อครบเวลา นะครับ ทีนี้ถัดมานะครับในส่วนของ Schedule นะครับก็เป็นการตั้งเวลาตายตัวนะครับให้กับ Smart Plug ว่าจะให้เปิดทำงานทุกๆ 6 โมงเย็นนะครับปิดทำงานทุกๆ 6 โมงเช้าในทุกๆวันนะครับอย่างเป็นต้นนะครับผม ถัดมานะครับตัว Circulate นะครับตัว Circulate ตัวนี้นะครับเป็นการตั้งเวลานะครับให้ตัว Smart Plug นะครับ ทำการเปิดหรือปิดนะครับสลับกันนะครับในช่วงเวลาที่เราต้องการนะครับแล้วก็ตามเวลาที่เรากำหนดนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเราอยากจะให้ตัว Smart Plug นะครับเปิดปิดตามเวลาที่เราต้องการนะครับสมมุติตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่งนะครับ ถึงบ่าย 3 โมงนะครับ โดยที่ ทุกวันอาทิตย์จันทร์อังคารนะครับช่วงเวลาที่เริ่มต้นนะครับคือ 5 นาที หลังจากนั้น 10 นาที นะครับอย่างนี้ครับตัวอย่างนะครับ Smart Plug ก็ทำการเปิดนะครับแล้วก็ปิดนะครับสลับวนไปเรื่อยๆนะครับในช่วงเวลาที่เราได้กำหนดไว้นะครับในทุกๆ 5 นาทีนะครับเปิดและปิดสลับกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของ Random นะครับผม นะครับเราสามารถตั้งเวลานะครับให้ Smart Plug นะครับเปิดปิด แบบ Random ของตัวเองเลยนะครับตามความต้องการของแอปพลิเคชันเลยนะครับในช่วงเวลาที่เรากำหนดนะครับอันนี้ นะครับตัวแอปพลิเคชันนะครับก็จะทำการเปิดปิดอุปกรณ์ให้เราเองเลยนะครับเราอาจจะไปใช้ร่วมกับตัวหลอดไฟนะครับหรือโคมไฟนะครับเพื่อมีการเปิดเปิดปิดปิดนะครับเพื่อใช้ในการเวลาที่เราไม่ได้อยู่บ้านนะครับให้เหมือนมีคนอยู่บ้านนะครับผม ถัดมานะครับตัว Initiate นะครับก็คือการที่สั่งให้ อุปกรณ์นะครับปิดตัวลงนะครับหลังจากที่เปิดนะครับสมมุติว่า เราไม่รู้แหละเรากดเปิดตัว Smart Plug เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามนะครับแล้วตัวแอปพลิเคชันก็จะนับถอยหลังตามที่เราตั้งค่าไว้หลังจากที่เปิดแล้วนะครับก็จะทำการปิดโดยอัตโนมัตินะครับตามเวลาที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ ครับถัดมานะครับจะเป็นฟังก์ชัน Electric นะครับหรือฟังก์ชัน Energy Monitoring นั่นเองนะครับเราก็สามารถเข้ามาดูได้ครับว่า Smart Plug ตอนนี้นะครับเรากำลังกินไฟอยู่ทั้งหมดกี่กิโลวัตต์นะครับใช้กระแสไฟฟ้าอยู่กี่แอมป์ นะครับ ใช้กำลังไฟฟ้าอยู่กี่วัตต์นะครับแล้วก็ค่าโวลต์ของไฟฟ้านะครับตอนนี้อยู่ที่กี่โวลต์นะครับแล้วก็ใช้กำลังไฟมาแล้วทั้งหมดกี่วัตต์นะครับเพื่อดูว่า อุปกรณ์นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราเสียบกับ Smart Plug อยู่ณปัจจุบันนี้นะครับใช้ไฟนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพื่อเอามาช่วยในการคำนวณค่าไฟการใช้งานต่างๆนะครับและตัว Smart Plug ตัวนี้ยังเก็บ log การใช้ไฟฟ้าให้เราด้วยนะครับเราสามารถมาดูย้อนหลังได้นะครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่นั้นกินไฟไปเท่าไหร่แล้วในแต่ละวันแต่ละเดือนนะครับ ครับในส่วนของ Energy Monitoring ตรงนี้นะครับก็มีประโยชน์ในด้านหลักในหลากหลายด้านนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับหากว่าเราดูนะครับ log การใช้งานไฟฟ้าการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับย้อนหลังไปเรื่อยๆเนี่ย นะครับหากอยู่ๆวันหนึ่งนะครับมีการใช้กำลังไฟฟ้ามากขึ้นหรือ มีการใช้ไฟที่ผิดปกตินะครับเราก็จะสามารถย้อนกลับไปดูว่าได้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนั้นนะครับคือมีการทำงานผิดปกติหรือเปล่าหรือว่าถ้าหากว่าไม่ได้มีการทำงานผิดปกติแต่ว่ามีบุคคลใดหรือมีเหตุการณ์ใดๆที่ทำให้ต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนั้นมากขึ้นนะครับทำให้เราประเมินนะครับ ที่จะช่วยในการประหยัดไฟหรือ นำเครื่องอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปซ่อมหรืออะไรต่างๆได้นะครับทำให้ลดการใช้พลังงานลงแล้วก็ประหยัดค่าไฟได้นะครับ ครับในฟังก์ชัน Setting นะครับของตัว Smart Plug นะครับมีอะไรให้เราใช้งานบ้างนะครับหนึ่งเลยคือ Switch Log นะครับคือการเก็บค่า log ต่างๆนะครับของตัว Smart Plug 2นะครับคือ Clear Power Data นะครับคือการ ลบค่าต่างๆนะครับที่เราบันทึกเอาไว้นะครับใน Energy Monitoring นะครับ Relay Status นะครับการปรับ สถานะของ Relay นะครับ Light Mode นะครับคือการปรับสถานะของตัวไฟแสดงสถานะที่อยู่กับสวิตช์ของตัวปลั๊กนะครับ Overcharge Switch นะครับคือการตั้งค่านะครับให้ Smart Plug เนี่ยปิดตัวเองลงเองนะครับหากว่า ไฟ ที่เราชาร์จแบตอยู่หรืออะไรอยู่กินไฟต่ำกว่า 3 วัตต์นะครับนานกว่า 40 นาที ถัดมานะครับจะเป็นฟังก์ชัน Child Lock นะครับคือเป็นการล็อกนะครับป้องกันการที่เด็กๆจะเข้ามาเล่นกับตัว Smart Plug นะครับ
2X Digital Life X ชีวิตดี ทวีคูณ